วิดีโอวันนี้เสนอตอนดรจากู้ชีพ
โอ้ยจิบหายแล้วล่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
น้ำแม่งไหลแรงมากเลยอ่ะ โอ้โหย เหยียดเท่ลึกมากเลยตรงเนี้ย
หัวเราะ
ปล่อยไป
มาแล้วครับ อันนี้คือ ออกแนวทะเล ดูพี่ไผ่เราผอมลงไปทันตาเห็นครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ ผอม slender กันเลยทีเดียวงานนี้ คนนี้มาไม่ได้ช่วย
อ่าฮะ พี่
<laughs> อะไร
รับจ้างเมา พี่ไปไปอย่าเพิ่งไปรอด้วย เดี๋ยวต้องเอาแพไปส่งเขาให้เอาน้องคนนี้กลับออกมา คนในเนี้ย พี่ไผ่เดี๋ยวแกนั่งเรือเนี้ยแล้วลากแพไป
แกต้องเอาแพไปคืนเขาไม่ใช่เหรอ?
เออ แกเดินเข้าเดินออกทำไมอ่ะก็ให้พี่เนี่ย